โอ้ เหนื่อยจนฟ้อนถือกระติกน้ำ
โอ้ยเนาะ มึงดู
สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องครับ
สวัสดีช่องมักม่วน Channal
Channel Channel
อีหยังก่อ
มักม่วน Channel
มักม่วน Channal เฮ็ดจังไดมักม่วนคนมักม่วนต้องเป็นจังได โอ้ยเต้นในดอกก็เต้นได้เนาะ ให้ความ
ไงบ้านใหญ่ซอง
โอ้ยยายบ้านยายซองพี่น้องเอ้ย สวัสดีคนงาม
แฟนสวัสดีค่
ตื่นหรือยัง
ยัง
ะตื่นแล้ว
สายเอวหน่อยถ้าตื่นแล้ว
โอ้
โอ้ไหวบ่เนาะนางเอกกูเนาะ
ไหว
หอดปีใหม่อ้าวอ้าวอ้าวผู้ใดก็มาบัดนี้
สวัสดีครับ
โอ้โอ้ผู้ใดก็มาบัดนี้
ผู้บ่าวใหม่
ผู้บ่าวใหม่
เนียนผู้บ่าวใหม่
ว่ามาเย่กัน
ระวังเด้อ เอฟ ซี บอกว่าน้องวุ้นเส้นเห็นผู้บ่าวใหม่แล้วลืมผัวเก่าสองคน
โอ้ย
ข้างหลังมันน่ะ
เรื่องหัวเก่า
ผัวเก่าสองคนน่ะนะเห็นว่าข้างหลังอ่ะนะ
บ่ลืมดอก อันนี้ก็สิเป็นผัวใหม่ทั้งสาม
โอ้
ที่เป็นผัว
พาด
กูดาวบักหนึ่ง
อันนี้ผู้หนึ่ง
นี่เด้ อันนี้
ร้อยได้มือเดียวร้อยว่าร้อยอีกเลย
โอ้ย พาดสิไววะนี่ นางเอก
เอ้ย จอยเบิร์ดเอากูไล่ไปก็ได้
<laughs>
มึงอะเอาเขา มึงเหรอเขา
โอ้โหโหโห
เอ้ยปีใหม่สิฮอดแล้วพี่น้องกะ
นางเอกของเฮา
ขออยู่ดีมีแห้งเด้อวันที่สามสิบบุญเส้นก็สิมาอวยพรใหม่
เออ เดี๋ยวอันนี้อวยพรทางช่องเอ่อ
อ่ามักมวน
มักม่วน Channel ของเฮาซะก่อน
กะปีใหม่นี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะจ้ามีความสุข ความเจริญ เงินทองไหลมาเทมาคือจังวุ้นเส้นเด้อค่ะ ไหลมาอยู่ไสดอกมื้อใดเราก็สิได้โบนัสจังว่านี่ท่าโบนัสได้นี่
เงินเด้ <laughs> เออได้อยู่ดอก
ไปหาถ้วย
กะ
ก็ขอให้มีความสุขเด้อในวันปีใหม่
จ้ะแล้วก็ถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็จะบ่มีทีมงานของเฮาเนาะ
แม่นก็สิบ่มีจั่งซี้นะ สิบ่ได้เฮ็ดงานคือกันล่ะคันบ่มี
เออ
เอฟ ซี เราก็สิคือจั่งคนจนผู้หนึ่งแต่นี่เราก็บ่ได้ถือว่าเรารวยเด้อเฮ็ดงานจั่งซี้ก็บ่ได้ถือว่ามีเงิน
ไปปูแห้งแต่ไหน
เราก็ลงทุนไปหลายคือกันทางเทื่อ
เฮา เฮาก็ยังจนคือเก่า
ขาดฮอดทุนห่ามันนี่อ้าว
นั่งเนี่ย
เห็นแล้วก็อั่นช่วยเพิ่มเงินแหน่เด้อ YouTube
<laughs>
ค่อยๆละได้น้อยๆ
กะ อ่า เอฟ ซี ก็ ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณของเฮา
จ้าที่ติดตามที่ชมคลิปเรานั่นล่ะ
หลายเติบ อืม
ก็ขอบคุณหลายๆ
คันบ่มีเอฟ
คุณน่ะ
ซี นี่บ่มีหมู่เฮาดอก
คุณน่ะผู้บ่าว
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ไปชม ไปชมคันแทน่า ไปชมบักฝรั่งไง
บ่ละกินอยู่ทั้งปีละ
ฝรั่งเพิ่นไปชมเพิ่นมักอิหยังก็แบบเกษตร
แม่น
ฝรั่ง
เพิ่นมักเกษตร
ฝรั่งไปกินหมักซีดา
โอ้ โอ้โหสิเป็นจั่งใด <laughs> สิเป็นจั่งใดน้อ
ฝรั่ง สแต็กหมักซีดา
<laughs> โอ้พ่อใหญ่เพิ่นมักอันเกษตรพอเพียงนั่นบ่
ฮะ
พ่อใหญ่เป็นจั่งใดเห็นเกษตรพอเพียง
โอ้ดีอยู่เลยดีอยู่เป็นแต่อยู่เนาะแต่อยู่เนาะ
ดีอยู่ เออ มาอยู่นำน้องวุ้นเส้นบ่
อืมเออก็สิดีคือกันนะเว้ย
ก็สิดีเด้เนาะ
นี่บ่มีเวลาเฮ็ดเวียกนะสิเฮ็ดแต่งานเนาะ
<laughs> งานหยัง
ฮะ
งานงานบ้าน
งานบ้านโอ
งานบ้าน
เอ้อ้
โอ บ่มีเวลาเฮ็ดเวียก
บ่ไปไสนะ
เออสิบ่ไปไส
อืม เออเออเออ
เฝ้าแต่อันนั้นอย่างเดียว
นั่นแหละ
เฮ็ดแต่
ให้ยายก็เฮ็ดให้น้อยก็เฮ็ด เห็นบ่
เฮ็ดนาทั้งไร่น้อยไร่ใหญ่
เออนั่นแหละมันอย่าขาดเด้อเดี๋ยวเมียป๋า
อืม
เออแม่นอีหลีบอกผู้ใหญ่บ้านให้นำแหน่
ไหว
เออนั่นแหละอย่าลืมอย่าลืมการบ้านน้ำ
เดี๋ยวนี้ส่งบ่เฮ็ดเวียกบ้านนะ
โอ้ยเบาหวานขึ้นเฮ็ดหยังบ่ได้
ว้าย
<laughs>
อย่าไปแต่นาหลายอย่านอนหน้าเด้อมันขลำเด้อ
เออนอนนาบ่บ่ได้
กลับไปนอนเฮียนเด้อ
กลับไปนอนเรือนเด้อติ
เจ้าบ่นอนผู้อื่นจะไปนอนแทนเด้อ
กะไหว
เออ
กลับมานอนบ้านแล้วเมียกวน
เออไว้
เออกวนแบบใด
มันกวนโลด
หือ
กวนแบบใด
โอ้ย
มันแบบ
สบายแต่เดียวเลยนะ
ม่วนจักหน้อย
ทำมา
เอามันมีแนวอันเดียวให้บายก็บายแต่อันเดียวตัวเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอ อ
โอ้ย
ก็ดีว่ะ
สิไปบายอันใดเนาะ
นอนลงเศร้ารถ นอนลงเศร้ามือใส่รถนะ
อืมก็ดีว่ะ
บ่บ่ได้หลับได้นอนนะ
เออเออคักคักคัก
เออดีอยู่นะอย่าจมเด้อแนวนั้นเนี่ย
ให้
เอา
ที่บ่ได้เด้อ
จม
มื้อนี้เฮากะย้ายกองมาทางอำเภอท่าบ่อพี่น้องเอ๋ย
อืม
พี่น้องคะ คุณน่ะเบิ่งพระเอกเฮาเด้อคุณ
อืมอืม
ไปแล้ว
พระเอกน้อย
น้อยอัดยาไหม
เฮ็ดหยังล่ะวะ มื้อนี้คือรอแท้
ข้อยเข้าเรือนบ่ได้ติ
โอ้
เข้าบ่ได้คือออกบ่ได้
ผิดบ่ได้
ออกกันเยอะ
ออกได้อยู่เสียบปลั๊กแล้วไป
ได้อยู่
อยากไปแล้ว
เสียบจังไหนมัน้บ่ได้เนี่ย
โอ เสียบปลั๊กแล้วไปไปเบิ่งให้แล้วดู
เอาขอกระเทียมด้วยคนนี้
ซื้อบ่แต่งเหรอ
มันถึกสายมันอยู่หวะ
สวย
ตัดแล้ว
เบิ่ง
โอ้พุ่นทั้งพุ่นก็กินข้าว ตัดมาทางนี้
มามา
กินข้าว
อืม
มาบาดนี้
มา
แฟนคลับพ่อใหญ่เพิ่นตามมาเบิ่งพ่อใหญ่
อืม
ตามมาเบิ่งมาเป็นกำลังใจในละครสั้นของเฮา
ดีเด้อ
ดีเนาะดีดีดี
มากินข้าวนำกันเด้อ
น่ะกินข้าวนำกันเด้
โอ้โห
อ
จะอิ่มจริง
เอา มันบอกว่าเอาน้อยเดียวก็เอาน้อยเดียวให้ตามมันบอกเลยเด้
เออ
โอ้ยเนาะ
เอาน้อยเดียวพอน่ะเอากำ
อืม
โอ้แนวอยู่แนวกิน
ละลายแล้วบ่น้อยเดียวจังเอาพอหน่อยพอ
อืม
บอกให้น้อยเดียวให้ยังสินะ
ปั่นแล้ว
อืม
ปั้นเดียว ได้ต้มหอย
หอย
ทางนี้
เจ้าบอก
ต้มหอยแจ่วบอง
แก้วบอก
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ อืม
โอ
เดี๋ยวเราบ่มีตำหุ่งเนาะ
้ ระวังตัวแตกเด้ออ้าย
อืม
ไปหยัง
มันอยู่ไกล
ยื้อไก่
กินข้าวยัง
โอ้ คักคักบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
พุ่น
อ่ะ
คอกไก่ทั้งพุ่น
วางเตาต่อ
เสียงไก่อั่น เขาเอิ้นว่าไก่ไก่แจ้ไก่ไก่ขนปุกปุ๋ยนะไก่อิหยังบุจำชื่อมันบ่ได้ อันนี้ก็ไก่คือกัน
นี่ไก่
อันนี้ปุกปุ๋ยแห้ง
ไก่ กำลังมื้อนี้บ่สิบ่ลดน้ำหนักให้มันเหลืออยู่หกสิบ
สาธุ
เว้ารอบที่สี่แล้ว
คันน้ำหนักบ่ลงบ่ได้เล่นนางเอก เอ็ม วี อีกเพลงเด้อ
เอ้ ยลงแล้วเด้อ
มีคนทาบทามมาไปเล่น เอ็ม วี แล้วเด้อ
เฮ้อ
กองเวหาเรคคอร์ดนะ
เอ็มมี่ยังล่ะ
เอ็ม วี เพลง
เพลงไหน
เพลง เดี๋ยวสิบอกอีกทีนึง เดี๋ยวรอ confirm อันนี้เพิ่นทาบทามมากเลย
อืม
มาเว้าสู่ฟัง
อืม กับเดี๋ยวให้หุ่นวุ้นเส้นลดอีกก่อน
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้หุ่นดีก็นี่แน่
อืม ให้หุ่นดีก็นี่ก่อนเด้อจะเล่นให้อยู่
แต่ว่าไปเล่นบทอันนั้นเด้
บนหนึ่ง
บทนางร้าย
บทนางไหล
ลองดูอ่ะ
อิชนีโอ้ยบอกแม่นะโอ้ย
เธอเธอนะ สมมุติว่าไปไปไปจีบผัวเขา เออส่งแชทไปหาผัวเขาจั่งซี้
เลยแบบโอ้ย
แล้วผัวเขาตอบมา ผัวกูอย่ามายุ่ง
พวกกูค่ะพวกกูเนาะ
อืม
พวกกูนะคะเว้ยเขาก็เลยสิช่างข่อยเนาะ <laughs> อีปอบมึงเอ้ยสิ
เป็นการแสดงเฮ็ดเล่นๆซื่อๆเนาะพี่น้องอย่าถืออย่าซ่าผีบ้าเถอะ
เออ
มันก็บ้าจั่งซี้ล่ะ
ยังนี่ กาแฟอยากสิบอกอยู่เมื่อวานพ่อใหญ่มาตินกินสี่แก้ว
เป็นหยัง กินสี่แก้วมันแม่นอยู่บ่สี่แก้ว
ปาด แม่นกินได้จังไดมื้อนี้ซัดสองแก้วว่าซั่น
มื้อนี้ซัดสองแก้วแล้วพุ่นน่ะเพิ่นเพิ่นว่า
ว้าวสวยน่ากิน
วุ้นเส้นไปไสวุ้นเส้นคือบ่มากินข้าวว่าซั้น
วุ้นเส้นบ่หิวข้าววุ้นเส้นลดน้ำหนัก
เอ้ออย่าว่าเป็นลมเด้อเออคอดีขึ้นแน่น่ะ
ได้
นี่นี่นี่เออคอคอวุ้นดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้น
มันใกล้สิหายแล้ว
อ้าว อืมหายเร็วๆนะ เป็นเดือนแล้วสิเป็นเดือน
อืม เอฟ ซี ยังเป็นห่วงอยู่เพิ่นทั้งถาม
อืม
ทั้งขาทั้งคอ
เราใส่ของบ่ถูกมันแพ้
ขาน่ะ ขาน่ะบ่เซาง่ายดอกเพราะว่าเราอั่นวุ้นเส้นใส่อั่นแบบว่าใส่ซิ่นแล้วบัดทีนี้มันถูกแดดแล้วก็ถูก
แม่น พู้นน่ะ แต่ว่ามันจางลงเดะ
กับ เออแต่ว่ามันจางลงอยู่
ทำอยู่ทั้งวันทั้งคืน
ไอ้คือน้องอะใส่สั้นแล้วทีนี้มันก็ถูกฝุ่นถูกหยัง คือเราเฮ็ดงานตลอดจั่งซี้แหม
แม่น
มันก็เลยบ่มีเวลาสิได้หาย
จ้า
มื้อนี้งามเนาะ สุด
โอ้ยคือเรื่อง
ยังกับ
เอาขาลงสิถ่ายรูปให้
สิ
เห็นไหม
พู้น โอ๊ย คันว่าถ่ายรูปนี่อยากเตะเอาเดะ
อ้ายเอาพี่น้องกินข้าวก่อนบัดที่นี่
เอา เออ ไป คือว่าสิบ่กิน
ปิดกล้องก็สิไปกินคือเก่านะบ๊ายบาย
โอ้ ตอแหลอีหลี อาจุ
อุ้ยเสียงก็สิหัก
เอา เอาลุกขึ้นมาเร็วฮอน มากินข้าว
ฮอนลาฮอนลาฮอนลาฮอน
ไปไปกินข้าวนำเพิ่น
ผู้ใด กินหยังนี่กินเป็ดบ่
กินหยังนี่
ไก่กินอยู่ของไก่
ไปไปไก่
ต้มไก่
แต่ขั้นเป็นบ่
ต้มไก่เออ
ฮะ
ต้มหอย
ต้มไก่ต้มหอย
อืม
ไอ้ยักษ์มักบ่หอยไหนยักษ์
ไก่ต้มหอยแกงหน่อไม้
มักอยู่หอย
หอยหยังหอยหยัง
หอยมีครับ
หอยกูจาง
หอยหยังก็พ่อใหญ่
หอยหมี
หอยหมี <laughs> พ่อใหญ่คือหูจักหอยหมี
มันเคยกิน
อย่าเอ้มันติดแขวบ่เศร้าเนาะ
โอ้มันติดแขวว่าเศร้า
ที่แขวก็ปัดออกไปไปแล้วเนี่ย
ไอ้ยักษ์ เจ้าหูจักอยู่บ่หอยหมี
อือ
นี่หยัง
อันใดอันใดเอา
แซ่บดี
ก็มีก็นมนะ
นุ่มนุ่ม
โอ้
อืม
จักอีหยังเนาะ ข่อยละเงิด
เล่นไม่ได้บางอย่าง
โอ้
ทั้งหีทั้งน่อง
ต้มไก่ใส่สมุนไพร
อยากโหดถามเถอะ
อ่า
อืม แถวนี้
โบยกันไปโบยกันมาแล้ว
ใครบ่รู้จักอย่าง
อ๋อ
มื้อนี้
นางเอกนางเอกเขาบ่กินหอยเขากินแต่กล้วย
โอ้บ่กินหอย
อืม
แน่
กินแต่กล้วย
อยู่
อยู่ครับ
<laughs>
มันจะยินว่าอยู่
เออได้ยินว่าอยู่ว่าซั่น
เออ
อืม
ก็
กินหอยบ่ได้เด้
พ่อใหญ่บ่แม่นเพิ่นเอามานำอยู่หวา
ไหวไหมแข็ง
กล้วย
เออ
เอามาหวีหนึ่ง
พี่อ้ายก็เอามา
มีน้อย
ไอ้ยักษ์ก็เอามา
หวีน้อยๆ
มีอยู่สองหน่วย
อยู่ไส อยู่ไส หน่วยใหญ่อยู่บ่
เยอะ
อยู่โอ้เพ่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 ยังอยู่
ใหญ่อยู่ นี่ล่ะ
อืม
ผู้หันหลังมามีกล้วยหน่วยใหญ่กว่าหมู่
เนี่ยเดี๋ยวเป็นยักษ์เนาะ
โอ้มื้อนี้ บทหลายเด้อมื้อนี้เล่นให้ได้เด้อไอ้ยักษ์
นั่นรถนะ อ่ะอิ่มแล้วสูบยาฮะ
เออพ่อใหญ่ไปแล้วอิ่มแล้ว
คิว
มีกาแฟ
อืม
กาแฟ
กาแฟไปสองแก้วเราเช้านี้
สามสาม
สาม
น้ำ
ป๊าดติโห
เอามาให้เป็นถุงมื้อนี่
ประมาณสองสองกับเออ้
โอ
คาราบาว
คาราบาวก็มีเด้อยู่เทิงรถก็เอามา
เราลังหนึ่ง
แล้วเดินทางเขาก็ต้องเอาน้ำร้อนใส่รถไปนำ
เออ แม่นอีหลีนั่นแหล้ว
เพราะฉะนั้นก็ผสมใส่กระติกไปเลย
<laughs> กดกินเลยติ
อยากไปไหนก็ลิ้นกินแบบนั้น
ว่าถ้าอยากได้ตักคือน้ำอยู่นะ
เออ เออ แม่น จะบ่ได้เฮ็ดกินจั่งซั้นบ่ฮึ
อืม
ก็เลยเป็นไปนำกันเบิดแล้วเนาะเราเนาะ
อ้าว
นี่จะบ่กิน
ฉันจะได้พ่อกันบ่
อันมื้อนี้ก็สิมีคนโดนแกล้งอยู่คนหนึ่ง
แค่หน้า
เนาะไอ้ยันจะว่าบ่
แม่น
สี่เหี่ยว
มีคนโดนแกล้งอยู่คนหนึ่ง
ใคร
เอากินข้าวให้มันอิ่มซะก่อนสิเว้าสู่ฟัง
ระวังอีบุญบ่เด้อ
อีใดก็อยู่ในใจนี่ล่ะ
มันต้องแท้ๆแล้วมัน
โดนแกล้งไปแล้ว ยังบ่รู้ตัวอีก เอากิน
นี่หยัง
กินเถอะแม่
นี่สิพาไปหาลักไก่
อืมลักไก่ไผบุนี่
ลักแมนไก่เมีย <laughs> ลักไก่เมียพยาบาล
เบิ่งกันเด้อบัดทีนี้พี่น้อง สนใจทิดยักษ์นะสิถามอันหนึงอันเนาะ
ถามยังไง
ไอ้ยักษ์
สุดรอเนาะ
เจ้ามักวุ้นเส้นอยู่แม่นบ่
มักบ่
มากิน
มักอยู่ มันนี่
มักมองใดเขา
เจ้า
มาเพื่อขอเงียนนี่แหละ
ฮะอิหยังเกาะ
มักมองใด
มองใด มองใหญ่ๆบัดติ มองใหญ่ๆแขนก็ใหญ่ดิ
ใหญ่หมดทุกหม่องเลย
ใหญ่หมดซุหม่องดิ
ไงก็หนาวเลย
อืม มันเจ้าลองถามเขาดู เขาสิเอาผัวใหม่บ่น่ะ
มา
มีจะจำละ
เขาสิเอาบ่
เดือบไทย
ให้ขอเอาอยู่ป่ะ
เขาสิเอาผัวใหม่บ่เจ้าถามเขาแล้วบ่
มาได้ครับ
เอาถามให้แม่อีหล่าสิเอาผัวใหม่บ่
อืม
ออกหัวมาบ่
เอาโอ้ยบ่แม่นบ่เอาแล้วเนาะคันไอ้ยักษ์แต่ง
เว้านำเขาดีๆนั่นตั่ว อีหล่าเว้าอ่อนอ่อน
อ้อน
อยากออกหัวมาบ่
อืม บ่เอาแต่ไอ้ยักษ์หั้นล่ะ
อืม
อีหลาจ๋า
เออ
แม่ยังไม่อยากกินบักอื้อ
ว่า
เว้าเป็นแหน่แหม
อีหลาจ๋า
อยากเจอ
โอ้ยอีหลาเจ้มันมีเนาะ
<laughs>
โอ้ยดีตัว อีหลาจ๋า
อืม
ลองว่า
อยากจ้า
อืม มึงจะเอาอีดีติ ผัวไหม
อ้าย มันก็สดเอาสดเอาอยู่เนาะ
<laughs>
<laughs> บอกแล้วงานนี้มีคนโดนแกล้ง
อย่าว่าเป็ดเหรอเด้อ
เป็ดใส่เอ้ย
เป็ดจั่งใดเบิ่งตีนมันแน่นะ ไอ้ยักษ์จะกินต้มเป็ดหรือต้มไก่ ต้มหยัง
ต้มหมา
ต้มเป็ด
โอ้ย
ต้มเป็ด
ไอ้ยักษ์อ้ายห้านี่กูก็สดจนกูเมื่อย
ต้มไก่
ตัวข่อย
ต้มไก่
อย่าว่าต้มเป็ดอันเมื่อคืน
บ้าที่
โอ้ย
มันเบิดก็บ่คือแล้ว
สะใจบ่หัวเนี่ย
ต้มไก่ง่วง
เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> โดนแกล้ง
ก็สดเอาสดเอาแล้วโซ่แซ่บปานต้มไก่
เออ
จับก็ใส่ฟ้าเนาะ
อืม โอ้ย ปากกัน
นี่อาจารย์คม